ไปแล้วครับทางเจริญศักดิ์ครับตรงกลางมีไหลมาลูกนี้ Willian Popp ป๊อปจริงเองโอ้โหบอลเช็ดคานออกนิดเดียวนะครับน่าจะมีแตะคานนิดนึงนะครับ เอกนิตครับ เอกนิตแทงมาลุยอาแล้วครับเล่นไปก่อนครับธงยังไม่ขึ้นกำพลออกมาดักไว้ อาแต่กำพลจ่ายไม่ดีครับยุ่งแล้ว Willian Popp ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหกำพลพลาดครับ Willian Popp ยิงสวนเข้าไปครับเหลือแค่เสากับตะข่ายครับหนีเป็น สองศูนย์ ครับเมืองทองยูไนเต็ด
โอ้ความผิดพลาดของกำพลเลยครับ
บอลยาวจากปฏิวัติเลยครับเนี่ย ทิ้งยาวมาแล้วเกมรับราชบุรีพลาดครับโอ้ไปปล่อยบอลตกครับปวี แล้ว เจอยังไงครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ยิงแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเหลือรับประทานนะครับสุดยอดจริงครับลูกนี้ของ Willian Popp ครับ
คอแกไม่คิดจะโยกอะไรเลยครับยิงดื้อๆเลยครับอู้แล้วเข้าสามเหลี่ยมเลย สุดสวยเลยครับประตูนี้ของ Willian Popp ดูครับ
ลูกนี้ปวีก็ก็ถือว่ายืนชิดยืนติดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คือถ้าไปติดกว่านี้ก็จะโดนโยกหายครับก็เลยได้คุมเชิงโอ้โหแต่ไปเปิดช่องนิดเดียวตรงนั้นนะครับ ไปลุ้นผลของ เชียงรายนะครับที่บุกไปเยือนเทโรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งอ้าวแล้วจะมีเพิ่มด้วยครับจังหวะนี้แฮตทริกไหมเรียบร้อยจริงครับโอ้โห
โอ้โห
แฮตทริกนัดสุดท้ายในบ้านของตัวเองที่ธันเดอร์โดมครับสุดยอดจริงครับ Willian Popp
นาทีที่เจ็ดสิบเก้านะครับใช้เวลาเจ็ดนาทีเท่านั้นครับ Willian Popp กับการทำคนเดียวสามประตูหรือว่าแฮตทริกครับ ผู้ยิงลูกนี้เสียบมุมเข้าไปเลยครับ
มีปานวัฒน์วิ่งไปแต่ว่าไม่ให้ทางขวาก็มีเอกนิตนะครับเปิดมาที่ปานวัฒน์ปานวัฒน์คืนสวยมากแล้วอีกลูกไหมจริงลูกเดียวโอ้โห
โอ้
เกือบ ห้าศูนย์ ครับแล้วก็เกือบจะเป็นลูกที่สี่ของป๊อปนะครับ